ธรรมดาที่บ้านน่ะจะกินไข่ต้มเป็นประจำกันอยู่แล้วนะ วันนี้ก็เลยเปลี่ยนเมนูจากไข่ต้มธรรมดาให้มันมีรสชาติขึ้นมาสักนิดหนึ่งแล้วนะ นี่แหละเราก็เลยทำเป็นเมนูนี้เลยค่ะ ไข่พะโล้หมูสามชั้นเลยค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะใช้เป็นวิธีทำแบบบ้านๆง่ายๆเลยนะต้มไข่ปอกเปลือกให้เรียบร้อยแล้วก็เอาไข่ไปราดซีอิ๊วดำทิ้งไว้แป๊บหนึ่งค่ะ ระหว่างนั้นเราก็ทิ่มหัวเทียม รากผักชีแล้วก็พริกไทยนะ ให้ละเอียด พอละเอียดดีแล้วเราก็เอาไปผัดน้ำมันสักนิดนึงค่ะ พอแล้วมันเริ่มหอมส่งกลิ่นดีแล้วเราก็ใส่หมูสามชั้นที่เราหั่นไว้เลยค่ะ ทีนี้ก็ผัดพอให้ดูว่าหมูสามชั้นนะมันมีความตึงๆขึ้นมาสักน้อยนึงนะ พอแล้วมันตึงดีแล้วเราก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปเลยค่ะ ผัดไปผัดมาพอแล้วว่าซีมันถั่วกันดีแล้ว ทีนี้ตำก็จะเปลี่ยนเป็นใช้หม้อต้มแทนเลยค่ะ ก็จะเติมน้ำลงไปแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันเดือดสักน้อยหนึ่งนะ แล้วก็เอาไข่ใส่ลงไปต่อเลยค่ะ ระหว่างนี้ก็ปรุงรสไปเลยนะ ถ้าใครชอบหวานก็เติมหวานค่ะ ชอบเค็มก็เติมเค็มเลย การทำอาหารเองมันก็จะดีตรงนี้แหละ เราสามารถแบบปรุงรสชาติให้มันถูกปากเราเองได้เลย บางทีเราไปซื้อเขากินนะรสชาติมันก็จะติดหวานไปน้อยนึง ซึ่งเราก็อาจจะไม่ชอบใช่ไหมอันเนี้ยวันนี้เราทำเองเนี่ยเราก็จะได้ปรุงรสชาติตามที่เราอยากกินเลยค่ะ พอเสร็จแล้วก็โรยผักชีไปสักน้อยนึงเพื่อเพิ่มความหอมนะ เสร็จแล้วเราก็พร้อมกินกันเลยจ้า ไข่พะโล้หมูสามชั้นแบบไม่ใส่เครื่องพะโล้กันค่ะ